เดี๋ยวให้ข้อธรรมสักพักหนึ่งนะ ดูตามเหตุไป วันนี้จะเอ่อบอกให้ฟังเรื่องของอุปนิสัยนะ อุปนิสัย ก็คือนิสัยฝั่งกุศลอย่างที่เราได้ทราบกัน นะ แล้วอะไรเป็นเหตุให้ อุปนิสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นมีขึ้น และอุปนิสัยมันมีอะไรบ้างนะ ในอินทรีย์สังวรเนี่ย จะเป็นตัวคำตอบให้พวกเรา ดังนั้นมันจะโยงไปเรื่องของสมจริยายะ ความสม่ำเสมอ นะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ เราต้องทำเป็นประจำ ต่อเนื่อง นะให้สม่ำเสมอ พระศาสดาจึงตรัสเรื่องของการไม่ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุนะไม่ขาดการฟังพระสัทธรรมอันนี้ จะเป็นเหตุไม่เสื่อมของพวกเรา นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้เมื่อสมบูรณ์ด้วยกิ่งและใบแล้วสะเก็ดเปลือกนอกก็บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็บริบูรณ์ กระพี้ก็บริบูรณ์แก่นก็บริบูรณ์นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อศีลมีอยู่สัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสนะก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยฉันนั้นเหมือนกัน นะ อืม เพราะนั้นก็ให้เราดูว่า คำว่าอุปนิสัยเนี่ย มันรวมตั้งแต่ การมีอินทรีย์สังวร นะทำให้ศีลเนี่ย มันดีมันเรียบร้อยนะถูกต้อง นะ ตัวศีลก็เป็นอุปนิสัย นะเพราะเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอ นะต่อเนื่อง นะทำให้เราได้นิสัยในตรงนี้ ซึ่งมาจากอินทรีย์สังวรก็คือการสำรวมใจ นะสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ การสำรวมตาสำรวมหู อายตนะต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่สำรวมใจถ้าเราสำรวมใจ ให้อยู่กับอารมณ์อันเดียว อย่างอื่นเนี่ยมันถูกสำรวมมาหมด นะ เพราะใจมันถูกตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวและอายตนะอื่นๆเนี่ย มันจะรับรู้ได้ก็เพราะใจไปตั้งอาศัยไปรับรู้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อมีการสังวรสำรวมอินทรีย์เนี่ย นะหรือเรียกว่าอินทรีย์สังวรเนี่ย ก็จะทำให้ศีลเนี่ยมันถึงพร้อมไปด้วยและนั่นคืออุปนิสัยของเรา นะพระองค์บอกว่าเมื่อศีลมีอยู่สัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยนะสมาธิก็เป็นอุปนิสัยเห็นไหม อ่าดังนั้นถ้าเราทำสมาธิสม่ำเสมอ นะ นั่นคือเราก็ได้นิสัย ได้ความคุ้นเคยความเคยชิน นิสัยตรงนี้ก็เป็นนิสัยฝั่งกุศล นะ เวลาทำสมาธิเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น นะ และถ้าใครจำอารมณ์ของสมาธิได้เนื่องจากเราทำบ่อยคุ้นเคย เราก็จะเข้าสมาธิได้เร็วขึ้น นะง่ายขึ้น ดังนั้นสมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยก็เป็นอุปนิสัย เห็นไหม จะสังเกตเห็นว่าพุทธเจ้าก็จะใช้คำว่าสัมมาสมาธินะไม่เพราะสมาธินะมันมันเป็นกลางๆมันมีทั้งมิจฉาแล้วก็สัมมานะ ถ้าเป็นมิจฉาสมาธิเนี่ยมันจะเป็นอนุสัยละนะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ยถาภูตญาณทัศนะก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย ยถาภูตญาณทัศนะคืออะไรก็คือการเห็นสัจจะความจริงของโลกของธรรมชาติ ก็คืออะไรคือสมุทัยกับนิโรธ การเห็นการเกิดและการดับ ดังนั้นเมื่อสมาธิมันสมบูรณ์เนี่ย ปัญญาจะสมบูรณ์ ยถาภูตญาณทัศนะจะสมบูรณ์การเกิดการดับเราจะเห็นสังเกตเห็นมันชัด นะ เพราะมันจะปรากฏให้เราเห็น สัจจะความจริงนี้ มันแสดงตัวของมันตลอดเวลาเพราะมันคือความจริง นะทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดการดับเนี่ยมันคือความจริงของโลก เพียงแต่เราเนี่ยรู้จักเข้าไปสังเกตความจริงอันนั้นแค่นั้นเอง ดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่า เมื่อเราได้สมาธิแล้วเนี่ยธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏคำว่าธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นการเห็นนรกสวรรค์เป็นการได้ คุณวิเศษอันยวดยิ่งของมนุษย์อันนั้นมันเป็นของปุถุชน ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏเนี่ยก็คืออริยสัจสี่ สัจจะความจริงของโลกคือสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ย่อมปรากฏแก่เรา ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจสิ่งหนึ่งคืออะไรอนัตตา เพราะการเห็นการเกิดดับเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคง มันจะเหมือนเหมือนการเห็นอตมยตาเห็นความไม่เที่ยงความจางคลาย นะ อ่า เห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายความดับ นะสี่อย่างนี้นำไปสู่อนัตตสัญญาอนัตตสัญญาจะมั่นคงนะ อันนี้ก็เป็น อุปนิสัยด้วยเหมือนกัน ดังนั้นสัมมาสมาธิก็เป็นอุปนิสัย เมื่อยถาภูตญาณทัศนะมีอยู่นิพพิทาวิราคะก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย การที่เราเห็นการเกิดการดับเรื่อยๆนี่ก็เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยของเราอีกเหมือนกัน นะ และสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือนิพพิทาวิราคะความเบื่อหน่ายคลายความพอใจก็จะเป็นอุปนิสัยนะ และเมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่วิมุตติญาณทัศนะก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย นะสิ่งนี้จะตามกันมา สิ่งนี้ที่พระเจ้าเรียกว่าธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมนะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของอุปนิสัย นะ ก็พยายามฝึกฝึกกันต่อไปนะในเรื่องของการ ละความเพลินแล้วก็ตั้งจิตไว้กับกาย ละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินละความเพลินอันนี้คือสังโยชน์เบื้องสูงเลยนะ อันนี้คือสังโยชน์เบื้องสูงโดยตรง สังโยชน์เบื้องสูงคืออะไร ตอบไปเลยว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะ แล้วก็อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิสองคำเนี่ยจำให้แม่นเพราะว่า เป็น หลักเหตุผลนะที่จะตอบ นะ ได้ว่า ละนันทิทำไม นะ ละนันทิแล้วได้อะไร นะได้การละสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องสูงนั้นคืออะไร คือตัวนี้นะภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภวะคือภพปฏิลาภาหรือปฏิลาภิกานี้คือการได้มา สัญโยชนานี้คือเครื่องผูก นี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองคืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอุปติ แปลว่าการอุบัติ ปฏิลาภา แปลว่าการได้มาหรือปฏิลาภิกานี้การได้มาสัญโยชนานี้คือเครื่องผูก การอุบัติที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก นะ อ่า เนี่ยสองสังโยชน์เนี่ยจำให้แม่นว่ามันคือสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องสูงที่ย่อมาจากสังโยชน์เบื้องสูงห้าตัว รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ซึ่งรูปราคะอรูปราคะเนี่ยเป็นผืนนา นะ มานะก็ผืนนา นะอันนี้คือภวะปฏิลาภิการนิสัญโยชนานิสามตัวนี้อืม อ่ะตรงนี้คืออุปติอุปติด้วยแล้วก็ภวะด้วย นะแต่ตัวสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยที่เป็น มานะส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็อุทธัจจะคือความฟุ้งส่วนของมโนแล้วก็อวิชชา นี่ก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูงอีกตัวหนึ่งซึ่งตรงเนี้ย จะเป็นตัวภวะตัณหา นะซึ่งภวะปฏิลาภิการนี้เนี่ยมันจะได้มาเพราะภวะตัณหาการโน้มเข้าไปสู่ภพ แล้วจึงทำให้ได้ภพ นะ แต่ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนของ ลำแสงส่วนของจิตมโนวิญญาณนะส่วนของผืนนาเนี่ยมันจะมีแค่นี้ อืม นะ เพราะฉะนั้นให้เราทราบว่าการละนันทิเนี่ยเป็นการ ทำลายสังโยชน์เบื้องสูงโดยตรง เป็นการสร้างอุปนิสัยนิสัยในฝั่งกุศล ที่มันจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ นะ ติดตัวเราไปตลอด และเครื่องวัดก็ต้องใช้เครื่องวัดในแบบเครื่องมือที่เราใช้ นะ เมื่อเราใช้เครื่องมือนี้ก็ต้องใช้เครื่องวัดแบบนี้ นะเครื่องวัดของการละนันทิก็คือละได้เร็วไหมล่ะละได้เร็ว ขึ้นไหม ละได้เร็วดุจกระพริบตาไหมเป้าหมายดุจกระพริบตาชื่อว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ เหมือนเรากำลังตัดต้นไม้ที่โคน นะ ตัดต้นไม้ที่โคนไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่เห็นมันก้าวหน้าเลยเพราะว่ากิ่งใบมันยังมีอยู่มันไม่ใช่เครื่องวัดที่ถูกต้องไง แต่ถ้าบอกว่ามันลึกเข้าไปจากโคนเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วนะสามในสี่แล้วอีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวจะโค่นแล้ว นะเล็กหนึ่งในสี่อีกคนบอกอืมใบยังอยู่เลยกิ่งยังอยู่เลยอะนะ มันเอาเครื่องวัดคนละแบบมาไง นะใช่ไหมเข้าใจไหมถ้าเราเอาเครื่องวัดคนละแบบมาเนี่ยมันมันจะคนละเรื่องมันจะวัดไม่ได้ นะบางอย่างมันวัดได้บางอย่างวัดไม่ได้แต่อันเนี้ยวัดไม่ได้ เราเห็นกิ่งใบยังอยู่ครบเลยแต่พอตัดไปเรื่อยๆหมดทั้งต้นเลย นะโค่นทั้งต้น นี่ก็เหมือนกัน ละสังโยชน์เบื้องสูงได้ ปึ้มนี่ก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำก็จบไปด้วยนะทั้งหมดจบไปหมดเลย อย่างนี้ นะ เพราะนั้นพวกที่ละได้ตรงนี้พระเจ้าจึงบอกว่าสองอย่างที่เธอจะได้คืออรหันต์หรือ อนาคามีซึ่งอนาคามีก็ถูกแตกเป็นห้าใช่ไหม อ่าในส่วนของอันตราปรินิพพายีนะสามละนะอ่าพวกอุปหาจาปรินิพพายีนะอ่าพวกสสังขาระอสังขาระพวกนี้อีกใช่ไหมอ่าขยายออกไป เพราะพวกนี้ก็คือได้ภพแต่ได้ภพปุ๊บปรินิพพานนิพพายยะ นะได้ภพปุ๊บงอกขึ้นในภพนิดนึงนิพพายยะ งอกขึ้นไกลอีกนิดนึงนิพพายยะ นะ อ่าเนี่ยอันนี้คือเครื่องวัดและอันนี้คือคือผลจากการเจริญอนาปาเพราะการเจริญอนาปาเป็นการทำลาย ตัวภพโดยตรง นะตัณหาที่นำไปสู่ภพทำลายภพทำลายการอุบัติขึ้นในภพ นะสามขยักขยักแรกเป็นส่วนของจิตมโนวิญญาณก็เลยไม่ได้เอามาสู่สังโยชน์สองตัวนี้หรือจะเรียกว่าสังโยชน์สองตัวนี้รวม ภวะปฏิลาภิการนี้รวมภวะตัณหาเข้าไปด้วยก็ได้นะ เพราะก็เป็นส่วนของอุทธัจจะกับอวิชชา นะ และส่วนของมานะเนี่ยมันจะมีสองสองส่วนมานะในส่วนของลำแสงกับมานะในส่วนของผืนนา ดังนั้นเวลาบอกมานะเนี่ยมันจะมีสองส่วน ในส่วนของลำแสงเนี่ยมันก็มีความเป็นตัวตนในวิญญาณ นะที่พระเจ้าบอกว่าเห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ นี่ก็มานะ ในส่วนของผืนนา ได้ผืนนามาแล้วก็เห็นว่า เวทนาสัญญา สังขารพวกนี้ นะ เห็นสังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขารเห็นสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญา สัญญามีในตนตนมีในสัญญาอย่างเช่นอรูปสัญญา นะพวกนี้ผืนนาชั้นอรูปซึ่งเป็นปณีตายะธาตุยาเป็นธาตุอันประณีตอย่างเงี้ย นะดังนั้นมานะเนี่ยก็ รวมทั้งฝั่งลำแสงแล้วก็รวมทั้งฝั่งผืนนา นะ ดังนั้นนี่ก็คือสังโยชน์เบื้องสูงที่พระเจ้าเนี่ย ย่อลงมาเหลือสอง ดังนั้นเวลาเรา เรา ละนันทิเนี่ยพระศาสดาจึงบอกว่า ขณะนั้นเนี่ยเธอกำลังละอุปทานไปด้วย เพราะความเพลินใดความเพลินนั่นคืออุปทาน และถ้าละนันทิได้ ก็ละความพอใจได้ นะนั่นนี่คือราคะ ซึ่งราคะตรงนี้รวมหมดนะตั้งแต่ราคะในส่วนของกามราคะ ภวราคะ นะ ในส่วนของรูปราคะอรูปราคะซึ่งรวมเป็นภวราคะเนี่ยนะ ราคะในภพในความมีภพ ซึ่งเป็นทั้งรูปภพอรูปภพทั้งหมดอย่างเนี้ย ดังนั้นอันนี้เป็นและก็เป็นตัววัดกำลังอินทรีย์ด้วยการที่เราละนันทิละนันทิละนันทิเรื่อยๆเนี่ย ชื่อว่าเรามีกำลังมาก และกำลังเนี้ย มันเป็นกำลังอินทรีย์โดยตรง นะ พระองค์จึงใช้ตัวนี้เป็นตัววัด กำลังอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศไง นะ ดังนั้นถ้าเราละนันทิได้เร็ว ขึ้นเท่าใด ก็เรียกว่าเรามีกำลังอินทรีย์ภาวนาเนี่ยมากขึ้นเท่านั้น นะ เราไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มเลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการ ทำลายสังโยชน์เบื้องสูงโดยตรง ซึ่งก็จะทำให้สังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยถูกทำลายไปด้วยนะ และสิ่งนี้จะเป็นอุปนิสัย จะเป็นอุปนิสัย ให้กับเราเนี่ยติดต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไปจนกระทั่งกายแตกทำลายเมื่อกายแตกทำลายปุ๊บเนี่ยความคุ้นเคยในการละอารมณ์ละภพ เนี่ย มันก็จะทำให้เราไป ละในขณะที่ เรากำลังจับยึดมโนดวงใหม่ก็อยู่ที่อินทรีย์เราละถ้าอินทรีย์เราแก่กล้าจับยึดปุ๊บปล่อยเลยรู้แล้วว่าเป็นของร้อน จับยึดปุ๊บลอยไปบินไปเหมือนสะเก็ดไฟแล้วค่อยปล่อยนี่เป็นอันตราพวกที่สอง จับยึดปุ๊บลอยไปบินไปแล้วยังไม่ทันกระทบกระทบพื้น นิพพายยะนี่เป็นอันตราพวกที่สามนะ นี่ก็คือได้มาจากนิสัยการทิ้งอารมณ์ทั้งนั้นแหละเป็นการทิ้งภพ อยู่ที่ว่าเวลาที่เราทิ้งเนี่ยพอเวลาเราเร็วดุจกระพริบตาแล้วเนี่ยเราจะเห็นแม้กระทั่งว่า มโนเนี่ยกำลังโน้มไปนะ อารมณ์กำลังเปลี่ยนละจากที่เคยรู้ลมหายใจเนี่ยกำลังจะดึงไปสู่อารมณ์อื่นละกำลังโน้มไปละ เราก็จะละ ตัด นะ ตัวนี้ก็เลยติดนิสัยเราต่อไป พอหมดอันตราก็เป็นพวกอุปหัจจะ กระทบพื้นแล้วนิพพายยะ อุปหัจจะปรินิพพายี นะ พวกนี้ก็กระทบภพได้ภพใหม่ พอได้ภพใหม่ปุ๊บรู้ตัว รู้ตัวเมื่อ ความหยาบในระดับอารมณ์เกิดขึ้น แล้วก็ละ อืม นี่ก็เป็นพวกอุปหัจจปรินิพพายีก็นิพพายยะเหมือนกันนะ อีกพวกหนึ่งก็ได้พบแล้วเพลินไปนิดนึงอ่าเพลินไปหน่อยนึงแล้วละ อ่าพวกนี้อสังขาระปรินิพพายี อีกพวกหนึ่งเพลินมากขึ้นนะ รู้ตัวทัน รีบละ พวกนี้ก็เป็นสสังขาระปรินิพพายีนะ พวกเพลินมากขึ้นเนี่ยพวกเพลินมาก เพลินในภพมากกับน้อยเนี่ยตัวน้อยเนี่ยคือตัวที่ทำสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ ส่วนตัวที่ทำฌานหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้เนี่ยจะเพลินเยอะกว่าเขานิดหนึ่ง นะอ่าจึงเรียกว่าเป็นสสังขาระปรินิพพายี แต่ก็นิพพานเหมือนกันนิพพายยะเหมือนกัน นะ อันนี้ก็เป็น ประโยชน์เป็นผลวิบากนะ อันเกิดจากการเจริญอานาปานสติเป็นผลที่เราจะได้ นะ ดังนั้นเวลาเวลากายจะแตกทำลายเนี่ยก็ให้เราตั้งจิตอยู่กับกายของเรานี่แหละ ตั้งจิตอยู่กับกาย ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกเลยว่า บุคคลนั้นเนี่ยจะรู้แม้ลมหายใจสุดท้ายของตัวเอง ลมหายใจสุดท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่รู้ นะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่รู้อืมเขารู้ละตอนเนี้ย ลมหายใจนี้เป็นลมหายใจสุดท้ายกายจะแตกทำลายละ นะ ข้อที่ควรระวังก็คือเวลาละนันทิไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเหมือนวิ่งไล่ตะครุบไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะเราลืม เราลืมตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เลยทำให้เราเนี่ยก็ ละไปแล้วมันก็ไปนามธรรมอื่นอีกก็ละอีกไปนามธรรมอื่นก็ละอีก ถูกอยู่แต่เราลืมเสาเขื่อนเสาหลัก ดังนั้นทุกครั้งที่ละได้แล้วเนี่ยต้องกลับมาเสาเขื่อนเสาหลัก ไม่งั้นมันจะวิ่งไล่ตะครุบไปเรื่อยๆเราจะเหนื่อย นะ อ่อนกำลัง นะ เลย ทำทำไปจะเกิดความเคร่งเครียดเพราะมันก็จะตั้งใจที่จะละตั้งใจตั้งใจที่จะละ แต่ความเร็วของจิตที่มันเปลี่ยนแปลง นะมันจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยกับการที่ละ อารมณ์เหล่านั้น แต่นั้นวิธีง่ายๆก็คือแค่กลับมาอยู่ กับลมหายใจสังวรอินทรีย์นั่นเองอินทรีย์สังวรเนี่ยสำรวมใจกลับมาที่กาย นะเปลี่ยนความรู้สึกนิดเดียวรู้ลมหายใจเข้าไว้พอใจลมหายใจเข้าไว้ นะ พอเราอยู่ตรงนี้เฉยๆเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งละ มันจะเหนื่อยน้อยลงมันจะสบายขึ้นก็แค่รู้ลมหายใจ มันก็เหมือนการละนันทิในตัวแต่มันยังไม่ได้ละแค่นั้นเอง นะ หรือมันละมาแล้วแล้วเราก็กลับมาตรงนี้ อย่างเงี้ย นะ ดังนั้นถ้าคนที่ลองปฏิบัติแล้วก็คงจะเข้าใจนะ ไม่งั้นเนี่ยจะวิ่งไล่ตามละ นันทิกันแบบว่า เหน็ดเหนื่อยนะอ่อนล้าอืม เพราะฉะนั้นเราก็แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็อยู่แบบ พอดีพอดีมัชฌิมาปฏิปทาก็คือ จับนกด้วยมือไม่บีบแรงไป นะไม่จับหลวมไป อืม และสิ่งนี้จะทำให้เราเห็นเกิดดับ นะ เพราะตัวจิตเองเนี่ยเวลาที่ตั้งอยู่กับลมเนี่ยยังไงก็เกิดดับให้เราเห็นอยู่ดี นะมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับมันจะเกิดของมันนี่แหละ นะ สังเกตให้ทัน เพราะเมื่อเราอยู่กับที่ เราไม่ต้องการไป แต่มันจะไปให้เราเห็น อันนั้นแหละทำให้เราเห็นสัจจะความจริง ของธรรมชาติ ความจริงของโลก แต่ถ้าเราไม่พยายามอยู่กับที่ ไม่อยู่กับความนิ่ง การไปของเราเนี่ยมันจะ มีความเป็นตัวเราของเราไปพร้อมๆกัน นะ ดังนั้นการที่จิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนไปความเป็นเราก็เคลื่อนไปด้วยเราเลยเหมือนกับ ไม่ได้เคลื่อน เพราะความเป็นเราไปพร้อมๆกัน คนบางคนเนี่ย มีความฟุ้งก็เลยมองเหมือนว่าตัวเองไม่ฟุ้ง เพราะว่าความเป็นตัวตนไหลไปพร้อมๆกัน แล้วพอมาหยุดอยู่กับอารมณ์อันเดียวพอมาภาวนาเอ๊ะทำไมเราฟุ้งเดิมเราไม่เห็นฟุ้งเลย จริงๆเรามันฟุ้ง นะอ่าแต่เพราะเราไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าความเป็นเรามันไหลไปพร้อมกันทุกขณะ แต่พอมาเบรกปุ๊บให้หยุดอยู่กับที่โอ้โหทีนี้ เอ๊ะทำไมมันฟุ้งเนี่ย นะเครื่องมือผิดละมั้งอย่างง้นอย่างนี้นะ <laughs> มันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ดูตัวเราไงใช่ไหมอัตวาทุปาทานไหลไปพร้อมๆกันอืม ก็เลยไม่รู้ไม่รู้สึกถึงความฟุ้ง นะซึ่งสิ่งสิ่งเนี้ยเป็นกับนักปฏิบัติหลายคนอย่างเช่นโยมพี่สาวอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเคยเป็นอย่างนี้เขาจะมาถามเอ๊ะทำไมพอมาทำเนี่ยรู้สึกฟุ้งแต่ก่อนไม่เห็นฟุ้งเลย นะอ่าอย่างเงี้ย อืม นะ ก็ให้เราเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยเราจะเข้าใจหมดเลยและจะเข้าใจที่อาจารย์พูดไปเนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ในใจของเราหมดน่ะ ดังนั้นนี่เรียกว่าเราเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน ซึ่งนั่นก็คือวาระจิตผู้อื่นก็จะเหมือนกัน มันจะฟุ้งเหมือนกันฟุ้งเหมือนกับเรา นะ ก็อยู่ที่เขาเนี่ยจะเห็นไหมเห็นเกิดดับไหมเท่านั้นเอง นะถ้าเขาเห็นเกิดดับแสดงว่าเขามีปัญญินทรีย์มีปัญญามากนะ ซึ่งปัญญินทรีย์เนี่ยพระเจ้าบอกมันจะดึงอินทรีย์ทั้งหมดขึ้นมา มันจะดึงศรัทธาวิริยะสติสมาธิเพราะขณะที่เราเนี่ยเห็นการเกิดดับเนี่ยเรามาทำแล้วนี่เรามาปฏิบัติแล้วเนี่ยศรัทธามาแล้ว นะวิริยะ นะความเพียรก็มีแล้วขณะนั้นสติทำอยู่เลย สมาธิเป็นความตั้งมั่นจดจ่อรวมอยู่ที่ปัญญาอันเดียวเลยเห็นนะ เนี่ยพระเจ้าจึงบอกปัญญินทรีย์เป็นเลิศ ดังนั้นตราบใดก็ตามถ้าเราเห็นการเกิดดับปุ๊บเนี่ยนะ นะขณะนั้นเนี่ยอินทรีย์อย่างอื่นตามมาหมด แต่นั้นเวลามีสัมมาทิฏฐิข้อเดียวเนี่ยมรรคมีองค์แปดข้ออื่นเนี่ยมันตามมาหมดทุกข้อเข้าใจไหมอ่า นะ อ่าก็ฝากข้อธรรมไว้ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปียกกันเยอะนะ <laughs> พวกเรามีกำลังในการฟังธรรมนะอ่า ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะ มีศรัทธา มี <coughs> กำลังความเพียร นะมีความใคร่ในสุตตะนะเป็นผู้รักในสุตตะ อันนี้เป็นลักษณะคุณลักษณะของ ผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องนะ ลักษณะของผู้มีศรัทธา นะที่ถูกต้องหนึ่งในสิบเอ็ดประการที่พระเจ้าทรงตรัสนะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มา สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ได้มารู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ นะ แห่งอกุศลทั้งหลายนะ ได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะมาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะมาสร้างกุศลกุศลกริยายะและมาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ